ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่หมายธรรมชาติแล้วนะครับ วันนี้ มาอยู่ที่อ่าง อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้เป็นอ่างอะไรสักอย่างนี่แหละ ดูสภาพหมายนะครับ ก็นี่นะครับ สภาพหมาย สวยเลยนะครับหมาย คนเยอะพอสมควร คอยติดตามรับชมนะครับผม แรกมา โอ้ยกันนี่ เราธรรมดาอยู่ แน่นแน่นแน่นนะ ต้องไปตก ตอนแรกมาแล้วนะครับผม เป็นเบอร์เลยใช้งามๆนี่นะครับ ใช้สวยเลยนะครับ สวยงาม สุดยอด นี่อ่ะ <laughs> ปลาสร้อย เต็มสองครับผมปลาสร้อย <laughs> นี่ไอตัวดึ๊ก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 เนี่ย ผอมยาวเลยเนี่ย ปลาสร้อยนะครับ ไซส์สวยๆ ไซส์น้อยไซส์น้อย สวยนะครับผม ปลาอะไร นวลจันทร์ว่ะ <laughs> นวลจันทร์ มาแล้วเด้อ <laughs> นวลจันทร์มาแล้วเด้อ มาแล้ว แต้มที่สาม ฮะ นี่ นี่ครับ ปลานวลจันทร์ครับผม น่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นอยู่ โอ้โห ไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์โล เต็มปลัก เต็มปลัก เย้
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ใส่อีกหนึ่งตัว ปลาสร้อยนะ เลย ปลาสร้อยอีกหนึ่งตัวนะครับผมใส่สวยๆ ปลาสร้อยเห็นแล้ว ปลาสร้อยเห็นแล้วตัวน้อยๆ เอา ลุกลุกลุก ครับ ใส่ ใส่ ใส่ใหญ่อยู่นะใส่ โอ้ โห โอ้โหปลาสลิดครับปลาสลิดครับ หล่อชะโด ปลาสลิดราก เกี่ยวต้อง โอ้โห ตัวใหญ่ขนาด ปลาซิว ปลาซิว ตกแล้วนะครับนวลจันทร์เนี่ยยี่สกหรือนวลจันทร์ แดงแดงว่ะ <laughs> ยี่สกป่ะ แดงแดงยี่สก อีสก นี่นะครับเต็มปาก นะ นี่ เต็มปากเลยนะครับผม โอเคครับได้เวลากลับบ้าน ดูผลงานนะครับผม มีปลานิลปลายี่สกนวลจันทร์นะครับแล้วก็ปลาสร้อย สวยงามครับผมขอบคุณครับ